สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่อุทัยจะพามาทำกุ้งผัดผงกะหรี่ค่ะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วัตถุดิบหลักก็คือ กุ้งนะคะ กุ้งสด แม่อุทัยก็ล้างแกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งสดประมาณสามขีดนะคะ แล้วก็จะมีใบขึ้นช่าย ต้นหอม พริกชี้ฟ้าสีแดงสองเม็ดค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ กระเทียม อันนี้จะเป็นนมสดนะคะ นมสดค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ ผงกะหรี่ น้ำพริกเผาค่ะ น้ำพริกเผาครึ่งช้อนนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยได้เลยค่ะ เรามาเตรียมผักกันเลยค่ะ ต้นหอมใบขึ้นช่ายนะคะ หั่นเป็นท่อนประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ประมาณนี้นะคะต่อด้วยหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ใส่ครึ่งหัวก็พอนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบนะคะ ถ้าชอบก็ใส่เป็นหัวหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ หั่นแฉลบค่ะ เพิ่มสีสัน ตามด้วยกระเทียมค่ะ สับกระเทียมนะคะ เราก็ทุบๆก่อน เราค่อยสับทีหลังค่ะจะมาทำในส่วนของน้ำกุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ นมสด นี่นะคะ นมสด นมสดนี่ใส่ครึ่งกระป๋องค่ะ น้ำพริกเผาค่ะ ใส่ลงไปเลยผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชา ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แม่อุทัยจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าจะเอาความหวานจากนมสดค่ะ ไปผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ใส่ผงกะหรี่ลงไปผัดนะคะ ผงกะหรี่เมื่อโดนน้ำมันแล้วมันจะหอมนะคะ ผัดให้หอม เราก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ น้ำที่เราปรุงไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำอีกครึ่งถ้วยนะคะ น้ำครึ่งถ้วย น้ำเปล่านี่แหละค่ะ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ สองฟอง ใส่ไข่ลงไปสองฟองเลย แล้วก็คนเขาค่ะ คนให้ไข่แตก ใส่หอมใหญ่ค่ะ พริกชี้ฟ้า ชิมรสหน่อยค่ะ พอชิมได้รสแล้ว เราก็ใส่กุ้งลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมใบขึ้นช่ายค่ะ เราให้กุ้งสุกนิดนึงนะคะ กุ้งนี้เราจะไม่จะไม่ผัดนานนะคะ จะผัดแป๊บหนึ่งพอสุกแค่สุกก็พอค่ะ เพราะว่ามันจะแข็ง นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เห็นไหมคะ กุ้งผัดผงกะหรี่ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแม่อุทัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ